ในโลกของความเร็ว มีบางคนที่ไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อขับรถให้เร็วที่สุด แต่เพื่อแบกเอาความฝันของทั้งทีมไว้บนบ่าของเขา เด็กหนุ่มที่เติบโตมาพร้อมเสียงเครื่องยนต์ และหัวใจที่เต้นตามจังหวะของสนามแข่ง เขาไม่เพียงแค่ขับรถ เขาขับศรัทธาของคนทั้งเมือง และของทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลกของ Formula1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PowerPlay ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่ชื่อว่าชาร์ลส์ เลอแคลร์ เด็กหนุ่มจากโมนาโก ผู้กลายเป็นความหวังสูงสุดของทีมเฟอร์รารีทีมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ แต่ต้องรอแสงแห่งความรุ่งโรจน์กลับมาอีกครั้ง เลอแคลร์ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวเศรษฐีอย่างภาพจำของเมืองโมนาโก บ้านเกิดของเขาไม่ได้อยู่ในเขตหรูหรา หรือเต็มไปด้วยเรือยอชต์ราคาแพงอย่างที่หลายคนคิด เขาเติบโตในครอบครัวที่รักการแข่งรถ แต่ไม่ได้มีทุนทรัพย์มากมาย พ่อของเขาแอร์เว่เลอแคลร์ เฮอร์เว่เลอแคลร์ เคยเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าคาร์และเป็นแรงบันดาลใจให้ชาร์ลเริ่มต้นชีวิตบนสนามแข่งตั้งแต่ยังเด็ก เขาขับโกคาร์ทครั้งแรกตอนอายุเพียง 4 ขวบ และตั้งแต่นั้นความหลงใหลในความเร็วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อคนอื่นวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น ชาลส์กลับเลือกจะฝึกโค้ง ฝึกเบรก ฝึกการอ่านทางในสนามโกคาร์ทขนาดเล็กในเมืองคาร์ปดีไอลจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ต่อมา จะพาเขาเข้าสู่โลกของ F1 แม้จะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ แต่เส้นทางของเลอแคลร์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความจริงคือ ครอบครัวของเขาต้องต่อสู้กับความขาดแคลน เพื่อให้เขามีโอกาสแข่งขันในแต่ละฤดูกาล พ่อของเขาแวร์แอร์เว่เลอแคลร์เคยเป็นนักแข่งฟอร์มูล่าคาร์และเป็นแรงบันดาลใจให้ชาร์ลเริ่มต้นชีวิตบนสนามแข่งตั้งแต่อย่างเด็ก เขาขับโกคาร์ทครั้งแรกตอนอายุเพียง 4 ขวบ และตั้งแต่นั้นความหลงใหลในความเร็วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อคนอื่นวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น ชาลส์กลับเลือกจะฝึกโค้ง ฝึกเบรก ฝึกการอ่านทางในสนามโกคาร์ทขนาดเล็กในเมืองคาร์ปดีไอลจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ต่อมาจะพาเขาเข้าสู่โลกของ F1 แม้จะเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ แต่เส้นทางของเลอแคลร์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ความจริงคือ ครอบครัวของเขาต้องต่อสู้กับความขาดแคลน เพื่อให้เขามีโอกาสแข่งขันในแต่ละฤดูกาล พ่อของเขาและเพื่อนสนิทในวงการเช่นชูสเบียงคีคอยช่วยเหลือและผลักดันเขาให้ก้าวต่อไป แม้ในวันที่ไม่มีเงินพอจะลงแข่งต่อไป ชูสเบียงคีชื่อนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อน แต่เป็นพี่ชายทางจิตใจของเลอแคลร์ เบียงคีเป็นนักแข่งดาวรุ่งของเฟอร์รารี่ในช่วงเวลานั้น และเขาคือคนที่ผลักดันให้เลอแคลร์ก้าวเข้าสู่ระบบเยาวชนของเฟอร์รารี่ เขาเคยบอกกับทีมว่าเด็กคนนี้มีของ แต่แล้วโชคชะตาก็โหดร้ายเกินไป เมื่อเบียงคีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในสนามซูซูก้าปี 2014 เหตุการณ์นั้นฝังลึกในใจของเลอแคลร์ จากวันนั้นเขาสัญญากับตัวเองว่าจะขับต่อเพื่อชูสไม่ใช่เพียงเพื่อฝันของตัวเอง แต่เพื่อสานต่อความฝันของเพื่อนที่จากไป เมื่อเข้าสู่เส้นทางมืออาชีพ เลอแคลร์เริ่มสร้างชื่อเสียงในรายการฟอร์มูล่า 2 เขาไม่เพียงแค่ชนะ แต่ทำได้อย่างเหนือชั้น เขาครองแชมป์ในปี 2017 ด้วยความเร็ว ความมั่นคง และความนิ่งเกินวัย ทุกคนในวงการเริ่มพูดถึงชื่อของเขา และแน่นอนเฟอร์รารี่จับตามองอยู่ ปี 2018 เขาได้โอกาสขึ้นสู่ Formula1 กับทีมเซาเบอร์ ซึ่งเป็นทีมเล็กในเวลานั้น แต่เพียงฤดูกาลแรก เขาก็ทำให้โลกจำชื่อเขาได้ ด้วยผลงานที่เกินกว่าศักยภาพของรถ เขาเข้า Q3 หลายครั้ง เก็บแต้มได้บ่อยครั้ง และที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงความใจเย็น และการตัดสินใจที่เฉียบคม จนสื่อหลายสำนักเรียกเขาว่าเพชรเม็ดใหม่ของเฟอร์รารี่ และในปีถัดมาความฝันของเด็กจากโมนาโกก็เป็นจริง เขาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแข่งของ ScuderiaFerrari ทีมที่เขาเคยเฝ้ามองตั้งแต่เด็ก ทีมที่พ่อของเขาฝันจะเห็นเขาได้ขับให้ แต่ก่อนที่ฤดูกาลแรกของเขากับเฟอร์รารี่จะเริ่มขึ้น พ่อของเขาก็จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน มันคือช่วงเวลาที่ทั้งเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความหมาย เลอแคลร์สูญเสียทั้งพ่อทั้งเพื่อนรัก แต่เขายังยืนอยู่ในสนามแข่งด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งเกินวัย ทุกครั้งที่ผมขึ้นรถ ผมคิดถึงเขา ผมขับเพราะอยากให้เขาภูมิใจ เขาเคยพูดประโยคนี้ไว้ก่อนการแข่งขันสนามหนึ่ง ฤดูกาลแรกกับเฟอร์รารี่ในปี 2019 จึงกลายเป็นปีแห่งการพิสูจน์ เขาคว้า pole position แรกในชีวิตที่สนามบาเรน และเกือบคว้าชัยชนะหากไม่ใช่เพราะเครื่องยนต์มีปัญหาในช่วงท้ายสนาม แต่ความเจ็บปวดนั้นกลับกลายเป็นพลัง ในสนามมอนซาประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นบ้านของทีมเฟอร์รารี่ เลอแคลร์คว้าชัยชนะได้สำเร็จ ภาพของแฟนๆเฟอร์รารี่นับหมื่นที่ร้องชื่อชาลส์ดังไปทั่วอัฒจันทร์ คือภาพที่ตราตรึงที่สุดภาพหนึ่งในประวัติศาสตร์ทีมแดงจากมาราเนลโล เด็กหนุ่มจากโมนาโกได้กลายเป็นวีรบุรุษของแฟนๆเฟอร์รารี่ทั่วโลก แต่โลกของ F1 ไม่ได้มีแค่ความสุข หลังจากนั้นทีมเฟอร์รารี่กลับเข้าสู่ช่วงตกต่ำ ปัญหาด้านเทคนิค เครื่องยนต์ และการจัดการในทีมทำให้ผลงานโดยรวมดิ่งลง แต่เลอแคลร์ยังคงต่อสู้ เขาขับรถที่บางครั้งไม่เร็วพอด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ปี 2020 ถึง 2021 เป็นปีที่เลอแคลร์ต้องเรียนรู้ความอดทน เขาไม่มีรถที่ดีพอจะต่อกรกับเมอร์เซเดสหรือเรดบุลแต่เขายังพยายามดึงศักยภาพสูงสุดจากรถที่มี เขาพาทีมเข้าสู่จุดที่ดีกว่าที่ควรจะเป็นหลายครั้ง และหลายสนามเขาต้องเจ็บปวดกับคำว่า พลาดไปนิดเดียว แต่สำหรับแฟนๆเฟอร์รารี่พวกเขาเห็นมากกว่านั้น พวกเขาเห็นไฟในดวงตาของเขา เห็นความมุ่งมั่นที่แทบจะล้นทะลักออกมาจากหมวกกันน็อก เห็นเด็กหนุ่มที่พร้อมจะสู้เพื่อสีแดงทุกหยดเลือด ปี 2022 เหมือนฝันเริ่มกลับมาอีกครั้ง เมื่อกติกาใหม่ของ F1 เปิดโอกาสให้ทุกทีมเริ่มต้นใหม่ เฟอร์รารี่เปิดฤดูกาลด้วยรถที่เร็วที่สุดในสนาม และเลอแคลร์ไม่ทำให้ใครผิดหวัง เขาชนะสนามแรกที่บาเรน ตามด้วยชัยชนะอีกครั้งที่ออสเตรเลีย แต่เมื่อฤดูกาลดำเนินไป ความผิดพลาดจากทีม ความล้มเหลวด้านกลยุทธ์ และปัญหาความทนทานของเครื่องยนต์ ก็เริ่มกลืนความฝันของเขาทีละน้อย เขาเคยพูดว่าเรามีความเร็วพอจะชนะ แต่เรายังไม่สมบูรณ์พอที่จะเป็นแชมป์ และนั่นคือความจริงอันโหดร้ายของชีวิตนักแข่งในทีมใหญ่ ความคาดหวังมหาศาล และความกดดันที่ไม่มีวันหยุด แต่แม้จะเจ็บปวด เลอแคลร์ยังยิ้ม เขายังคงตอบแฟนๆ ด้วยความจริงใจ ยังคงแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ แม้จะต้องตอบคำถามเดิมซ้ำๆว่า เมื่อไหร่เฟอร์รารี่จะกลับมาชนะอีกครั้ง และในทุกครั้งเขาจะตอบด้วยแววตาที่มั่นคง เราจะกลับมาและผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อพาทีมกลับไปอยู่ที่ที่เราควรอยู่ เลอแคลร์ไม่ใช่แค่นักแข่ง เขาคือสัญลักษณ์ของความหวัง เขาเติบโตจากการสูญเสีย ผ่านการต่อสู้ ฝ่าความผิดหวัง และยังคงเชื่อในสีแดงของเฟอร์รารี่อย่างไม่สั่นคลอน ทุกครั้งที่เขาขึ้นรถ คนทั้งอิตาลีจับตามอง แฟนๆ ทั่วโลกส่งใจไปให้ และในหมวกกันน็อกใบนั้น คือหัวใจของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ขับรถด้วยศรัทธา ด้วยแรงแห่งความฝัน และด้วยคำมั่นที่ให้ไว้กับพ่อและเพื่อนที่จากไป ผมไม่ได้ขับเพียงเพื่อชัยชนะ ผมขับเพื่อคนที่เชื่อในผม
ทุกครั้งที่เสียงเครื่องยนต์ V6 ของ Ferrari ดังขึ้นใน pit lane และกล้องจับภาพไปที่รถหมายเลข 16 ของชาร์ล เลอแคลร์จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่รถแข่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม ความศรัทธา และความหวังที่คนทั้งทีมฝากไว้กับชายคนนี้ เด็กหนุ่มจากโมนาโกที่กลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมที่มีอายุกว่าครึ่งศตวรรษ แฟนๆ ของเฟอร์รารี่มักพูดกันว่า เมื่อเลอแคลร์ลงสนาม เราจะไม่สนว่ารถมันดีหรือไม่ดี เราแค่เชื่อว่าเขาจะทำทุกอย่างได้ดีที่สุด และนั่นไม่ใช่คำพูดเกินจริงเลย เพราะในสนามที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความเร็ว และความเสี่ยงในทุกโค้ง เลอแคลร์มักจะมอบสิ่งที่เรียกว่าทั้งหมดของหัวใจลงไปกับขับทุกครั้ง
สิ่งที่ทำให้ชาร์ลโดดเด่นไม่ใช่เพียงความเร็วบนทางตรง แต่คือวิธีคิดและการควบคุมอารมณ์ของเขา เขามีความแม่นยำในการอ่านเส้นทาง มีความละเอียดในการหาจังหวะเบรก และเข้าใจวิธีดึงศักยภาพของรถออกมาในแบบที่หลายคนทำไม่ได้ การเข้าโค้งของเขานุ่มนวลแต่เฉียบคม เขาเหมือนนักดนตรีที่เล่นเปียโนด้วยมือที่มั่นคงแต่เปี่ยมอารมณ์ ทุกการหมุนพวงมาลัยคือบทเพลงที่เขาแต่งขึ้นบนผืนแทร็ก และในวันที่เขาเข้าเส้นชัย ไม่ว่าอันดับไหน แฟนๆ ก็ยังปรบมือให้ เพราะพวกเขารู้ว่าเขาได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ปี 2023 คืออีกปีหนึ่งที่เลอแคลร์ต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ เฟอร์รารี่เริ่มฤดูกาลด้วยความหวังเหมือนทุกครั้ง แต่ปัญหากลับยังไม่หมดไป การจัดการภายในทีมยังคงมีคำถาม การตัดสินใจในกลยุทธ์ยังมีข้อผิดพลาด และในหลายสนามเขาต้องอดทนต่อการพลาดโอกาสสำคัญ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือรอยยิ้มของเขาและความเชื่อมั่นในทีม เราจะไม่หยุดจนกว่าจะกลับไปสู่จุดสูงสุด เขาพูดหลังจากพลาดโพเดียมไปเพียงไม่กี่วินาที ในสนามหนึ่งที่สเปน เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แต่เปี่ยมด้วยพลังใจ สิ่งที่ทำให้เลอแคลร์ต่างจากนักแข่งคนอื่นๆ คือเขาไม่เคยโยนความผิดให้ทีม แม้จะมีการตัดสินใจผิดพลาด แม้จะเสียแต้มจากกลยุทธ์ที่ล้มเหลว เขายังคงพูดเสมอว่าเราชนะด้วยกัน และเราก็แพ้ด้วยกันคำพูดนั้นทำให้เขาได้รับความเคารพจากทุกคนในมาราเนลโล ตั้งแต่หัวหน้าทีมจนถึงช่างเครื่องในพิท เขาไม่ใช่แค่ดาวเด่นของสนาม แต่เป็นศูนย์รวมใจของคนในทีม หากย้อนมองเส้นทางของชาร์ลเลอแคลร์จะเห็นได้ว่าทุกก้าวของเขาเกิดจากการต่อสู้ ความสูญเสียและการไม่ยอมแพ้ เขาสูญเสียเพื่อนรักอย่างชูสเบียงคีสูญเสียพ่อผู้เป็นแรงบันดาลใจ สูญเสียชัยชนะหลายครั้ง เพราะโชคไม่เข้าข้าง แต่เขาไม่เคยสูญเสียหัวใจของนักสู้ ในปี 2022 เขาเคยมีคะแนนนำแชมป์โลกหลังสนามแรก ๆ และคนทั้งโลกต่างพูดว่านี่อาจเป็นปีของเฟอร์รารี่ แต่เมื่อปัญหามากมายเกิดขึ้น ความฝันนั้นค่อยๆเลือนหายไป ทว่าชาร์ลไม่เคยโทษโชคชะตา เขากลับมาฝึกหนักกว่าเดิม กลับมาทำงานกับทีมอย่างละเอียดในทุกข้อมูล และกลับมาพร้อมรอยยิ้มเสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลังจากพลาดชัยชนะในสนามฝรั่งเศส เขาพูดในสัมภาษณ์ว่า ผมอาจจะพลาดอีกครั้ง แต่ผมจะไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดนี้หยุดผมได้ ผมจะกลับมาและจะทำได้ดีกว่าเดิม ประโยคนั้นสะท้อนถึงตัวตนของเขาได้ดีที่สุด ชาร์ลไม่เคยพยายามเป็นตำนาน เขาแค่พยายามเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวาน ทุกครั้งที่ขึ้นรถ เขาขับด้วยแรงศรัทธาของคนทั้งทีม และด้วยแรงใจของคนที่รักเขา เขาเคยบอกว่าการได้ขับให้เฟอร์รารี่มันไม่ใช่แค่ความภูมิใจ แต่มันคือความรับผิดชอบต่อประวัติศาสตร์ของทีม เฟอร์รารี่ไม่ใช่แค่ทีมแข่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหลงใหล ความภาคภูมิ และวัฒนธรรมของ F1 และในยุคที่หลายทีมใช้เทคโนโลยีและเงินทุนมหาศาลเพื่อสร้างความได้เปรียบ เฟอร์รารี่กลับยังยึดถือจิตวิญญาณดั้งเดิมของการแข่งขัน จิตวิญญาณที่เลอแคลร์เป็นตัวแทนได้อย่างสมบูรณ์ ในวันที่ฝนตก สนามเปียกและทุกอย่างดูไม่แน่นอน เลอแคลร์กลับมักทำผลงานได้ดีที่สุด เขารู้จักอ่านสภาพสนาม เข้าใจแรงเสียดทาน และรู้ว่าต้องเสี่ยงเมื่อไหร่ เขาเคยพูดว่าตอนฝนตกมันไม่มีใครเร็วกว่าใคร ทุกคนต้องอาศัยความกล้า และผมชอบความรู้สึกนั้น ในสนามแบบนั้น เขาเหมือนกลายเป็นอีกคน ใจเย็นแต่กล้าหาญมั่นคงแต่พร้อมจะเสี่ยง และบ่อยครั้งที่เขาทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง กับการควบคุมรถในสภาพที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เบื้องหลังความเข้มแข็งนั้น คือความอ่อนไหวที่ไม่ค่อยมีใครเห็น เขาเคยพูดถึงพ่อและเพื่อนรักในสัมภาษณ์หนึ่งว่า ผมอยากให้พวกเขาได้เห็นสิ่งที่ผมทำตอนนี้ ผมรู้ว่าพวกเขาคงภูมิใจ ผมยังรู้สึกเหมือนพวกเขาอยู่ในสนามกับผมเสมอ คำพูดเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยอารมณ์นั้นทำให้ใครหลายคนเข้าใจว่า เหตุผลที่เลอแคลร์ยังคงยืนหยัดอยู่ในสนามนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อถ้วยรางวัลหรือชื่อเสียง แต่มันคือคำสัญญา เขาคือภาพสะท้อนของนักสู้ยุคใหม่ใน F1 ที่ไม่ใช่เพียงพึ่งพาความเร็ว แต่ต้องพึ่งพาความอดทนและจิตใจที่แข็งแกร่งเหนือสิ่งอื่นใด และในวันที่เฟอร์รารี่กลับมาคว้าแชมป์โลกอีกครั้ง แฟนๆ ทุกคนรู้ดีว่ามันจะต้องมีชื่อของชาร์ลเลอแคลร์อยู่ในประวัติศาสตร์นั้นอย่างแน่นอน เพราะสำหรับคนอย่างเขา ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนของการกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม บางครั้งชีวิตก็เหมือนสนามแข่ง คุณอาจนำอยู่ แต่เพียงเสี้ยววินาที ความผิดพลาดก็เปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่สำหรับชาร์ลเลอแคลร์เขาไม่ได้ขับเพื่อหนีจากความผิดพลาด เขาขับเพื่อเรียนรู้จากมัน และเติบโตจากทุกครั้งที่พลาด ความเร็วทำให้คุณชนะในสนาม แต่หัวใจทำให้คุณยืนอยู่ในประวัติศาสตร์ นั่นคือสิ่งที่เขาพิสูจน์ในทุกสนาม ทุกโค้ง และทุกเสียงเครื่องยนต์ที่ดังขึ้น
ในทุกฤดูกาลที่ผ่านไป ชาร์ล เลอแคลร์เติบโตขึ้นทั้งในฐานะนักแข่งและในฐานะผู้นำ เขาเรียนรู้ที่จะรับมือกับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งสื่อ แฟนคลับ และจากทีมที่มีความคาดหวังสูงที่สุดทีมหนึ่งในโลก F1 ไม่มีใครในวงการไม่รู้ว่าการขับให้เฟอร์รารี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทุกการตัดสินใจทุกเสี้ยววินาทีจะถูกจับตามองจากสายตานับล้านคู่ทั่วโลก แต่ชาลส์กลับรับมันด้วยหัวใจที่หนักแน่น เขาไม่เคยใช้คำว่ากดดัน เขาเรียกมันว่าแรงผลักดัน เขาเคยพูดในบทสัมภาษณ์ว่า ทุกครั้งที่ผมใส่หมวกกันน็อกสีแดง ผมรู้ว่าผมไม่ได้ขับเพื่อตัวเอง ผมขับเพื่อชื่อเฟอร์รารี่และเพื่อทุกคนที่เชื่อในทีมนี้
นั่นคือความแตกต่างที่ชัดเจน ระหว่างนักแข่งธรรมดากับนักแข่งที่ถูกจารึกในตำนาน การขับให้เฟอร์รารี่ไม่ได้หมายถึงการมีรถที่ดีที่สุดเสมอไป แต่หมายถึงการมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะรู้ว่าคู่แข่งข้างหน้าเร็วกว่า แม้จะรู้ว่ากลยุทธ์ของทีมอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่เลอแคลร์ก็ยังขับเต็มที่ทุกครั้ง เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่ทีมกำลังสร้าง เชื่อว่าวันที่เรากลับมาชนะจะยิ่งมีค่ากว่าเดิม เพราะเราต้องผ่านทุกอย่างด้วยกันมากก่อนหน้านั้น ในสนามแข่งเขาเป็นนักสู้ผู้เงียบขรึม แต่เมื่อกลับมาหลังกล้อง เขาคือคนอ่อนโยนที่มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ชอบขับสกูตเตอร์ไปไหนมาไหนรอบเมืองมอนเตคาโล ชอบเล่นเกมแข่งรถในเวลาว่าง และมักจะยิ้มเสมอเมื่อเจอแฟนๆ เขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่วางตัวห่าง แต่เป็นคนธรรมดาที่มีความฝันยิ่งใหญ่ และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนรักเขา เพราะเขาไม่ได้แสร้งเป็นใคร เขาเป็นชาลส์อย่างแท้จริง ในแง่ของเทคนิค ชาลส์ถือเป็นหนึ่งในนักแข่งที่มีสัญชาตญาณการขับที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคปัจจุบัน เขาเข้าใจรถอย่างลึกซึ้ง มีความสามารถในการปรับตัวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เขารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเสี่ยง และเมื่อไหร่ควรถอย เขาใช้สมองมากพอๆกับเท้า และนั่นทำให้เขาเป็นนักแข่งที่ครบเครื่อง บรรดาวิศวกรของเฟอร์รารี่มักพูดถึงเขาว่า ชาลส์มีความรู้สึกกับรถที่ละเอียดมาก เขาบอกเราได้แม้แต่ความแตกต่างเพียงเล็กน้อยในแรงเบรก หรือการตอบสนองของล้อหลัง สิ่งนั้นทำให้ทีมสามารถพัฒนาได้แม่นยำขึ้น เพราะข้อมูลจากเขาไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือความรู้สึกที่ผ่านประสบการณ์จริง แม้จะยังไม่ได้แชมป์โลก แต่ในสายตาของหลายคน เขาคือแชมป์ในใจไปแล้ว ความมุ่งมั่นของเขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยคะแนนสะสม เขาไม่เคยยอมแพ้ แม้จะรู้ว่ารถของทีมยังไม่ดีพอจะชนะ เขายังขับเต็มที่ในทุกโค้ง ทุกรอบ ทุกสนาม เพราะสำหรับเขาการขับให้เต็มศักยภาพในทุกครั้ง คือชัยชนะที่แท้จริง มีครั้งหนึ่งที่เขาพลาดโพเดียม เพราะทีมตัดสินใจพาเข้าพิทผิดจังหวะ หลังจบการแข่งขัน เขาเพียงพูดว่ามันน่าผิดหวัง แต่ผมเข้าใจ เราทุกคนพยายามเต็มที่แล้ว แล้วเดินไปกอดหัวหน้าทีมตรงนั้นทันที ภาพนั้นแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพในวงการกีฬา สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ เลอแคลร์เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ภายในทีมอย่างมาก เขารู้ชื่อช่างเกือบทุกคนในพิท เขาทักทายด้วยชื่อจริงทุกครั้งก่อนแข่ง และหลังแข่ง เขามักไปขอบคุณทุกคนเป็นรายบุคคล ผมอยากให้พวกเขารู้ว่า ผมเห็นคุณค่าของสิ่งที่พวกเขาทำ แม้ว่าผมจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในรถ แต่ชัยชนะมันเกิดจากพวกเราทั้งหมด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นที่รักของคนในทีม เพราะเขาไม่เคยลืมว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากเขาคนเดียว และสำหรับแฟนๆเฟอร์รารี่การมีชาร์ลส์เลอแคลร์อยู่ในทีม ก็เหมือนมีแสงแห่งความหวังในวันที่ฟ้ามืดมน เขาคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลง คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้น เขาคือเด็กหนุ่มที่เติบโตจากการสูญเสีย แต่กลับแปลมันเป็นพลังในการผลักดันตัวเอง เขาเคยพูดไว้ว่า ผมเชื่อในคำว่า พรุ่งนี้เสมอ เพราะแม้วันนี้จะไม่ดี แต่ถ้าเรายังเชื่อและทำต่อไป พรุ่งนี้มันจะต้องดีขึ้นแน่ ปี 2024 เป็นปีที่เฟอร์รารี่เริ่มกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง รถรุ่นใหม่เริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทีมบริหารชุดใหม่ให้ความสำคัญกับการฟังนักแข่ง และชาลส์คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงนั้น เขาทำงานใกล้ชิดกับทีมเทคนิคทุกวัน พูดคุยกับหัวหน้าทีม วิเคราะห์ข้อมูลและเสนอแนวทางการพัฒนา เขาไม่ได้แค่รอให้ทีมแก้ปัญหา แต่เป็นส่วนหนึ่งของคำตอบ และในหลายสนาม เขาเริ่มกลับมาท้าทายเมอร์เซเดสและเรดบูลได้อีกครั้ง เสียงเชียร์ Forza Ferrari ดังก้องกลับมาในอัฒจันทร์ทั่วโลก แฟนๆ เริ่มเห็นแสงสว่างในอุโมงค์อีกครั้ง สิ่งที่น่าทึ่งคือชาลส์ไม่เคยเปลี่ยนไป เขายังเป็นคนเดิม ยิ้มให้กล้องหลังแข่ง พูดขอบคุณทีมงานในวิทยุ และมักลงท้ายด้วยคำว่า Grazie ragazzi เสียงของเขาเต็มไปด้วยพลังและความจริงใจ แม้บางครั้งจะต้องเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ เขาก็ไม่เคยตอบโต้ด้วยอารมณ์ เขาใช้ผลงานในสนามตอบกลับแทนเสมอ เพราะเขารู้ดีว่าคำพูดไม่อาจเปลี่ยนอะไรได้ แต่ความมุ่งมั่นจะพูดแทนทุกอย่าง ในโลกของ F1 ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีนักแข่งมากมายที่ถูกจดจำเพราะสถิติ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ถูกจดจำเพราะหัวใจ และเลอแคลร์คือหนึ่งในนั้น เขาคือเด็กหนุ่มจากโมนาโคที่เติบโตท่ามกลางเสียงเครื่องยนต์ เขาคือคนที่สูญเสียทุกอย่างแต่ยังยืนขึ้นได้ เขาคือคนที่แบกศรัทธาของเฟอร์รารี่ทั้งทีมไว้บนบ่าเล็กๆของตัวเอง แต่ไม่เคยบ่น ไม่เคยถอย เขาคือภาพสะท้อนของคำว่านักแข่งที่แท้จริง ในยุคสมัยใหม่
ในสนามหนึ่งที่สิงคโปร์ปีล่าสุด แสงไฟนับพันสะท้อนบนพื้นแทร็กยามค่ำคืน เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องสะท้อนระหว่างตึกสูง เฟอร์รารี่ลงแข่งด้วยความหวังอีกครั้ง และในคืนนั้น ชาร์ลเลอแคลร์แสดงให้โลกเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของนักสู้ แม้เขาจะไม่ได้เริ่มในตำแหน่ง pole position แต่ด้วยความเยือกเย็นและการตัดสินใจที่เฉียบคม เขาสามารถควบคุมจังหวะรถจนจบการแข่งขันได้อย่างงดงาม ในช่วงท้ายของสนาม เขาพูดกับทีมผ่านวิทยุเพียงสั้นๆว่า เรากำลังกลับมา ผมรู้สึกได้ คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้แฟนๆ หลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะมันไม่ใช่เสียงของนักแข่ง แต่มันคือเสียงของความหวังที่เฟอร์รารี่รอคอยมานาน
เฟอร์รารี่ไม่ใช่ทีมที่ง่ายต่อการอยู่ด้วย มีแรงกดดัน มีความคาดหวัง และมีประวัติศาสตร์ที่ใหญ่เกินกว่าจะมองข้าม แต่ชาร์ลเลอแคลร์กลับทำให้ทุกอย่างนั้นดูเป็นเรื่องธรรมดา เขายืนหยัดด้วยความสงบ ใช้ความพยายามเป็นคำตอบ ใช้ความจริงใจสร้างความศรัทธา หลายคนเปรียบเขากับมิชาเอลชูมัคเคอร์ว่าเขาอาจเป็นคนที่จะพาเฟอร์รารี่กลับมาสู่ยุคทองได้อีกครั้ง แต่เลอแคลร์มักจะตอบกลับอย่างถ่อมตัวว่า ผมไม่อยากเป็นชูมัคเคอร์คนต่อไป ผมอยากเป็นชาร์ลเลอแคลร์คนแรก คำพูดนั้นแสดงถึงจิตวิญญาณของเขาอย่างแท้จริง เขาไม่ต้องการเดินตามรอยใคร แต่ต้องการสร้างรอยเท้าของตัวเองบนประวัติศาสตร์ของเฟอร์รารี่ และนั่นคือสิ่งที่แฟนๆ รักในตัวเขา เขาไม่เคยพยายามเป็นใครนอกจากตัวเขา เขาไม่ต้องการคำชม เขาเพียงต้องการให้ทีมประสบความสำเร็จ และให้คนที่เคยเชื่อในเขาภูมิใจ ทุกครั้งที่เขาเข้าเส้นชัย เขามักมองขึ้นไปบนฟ้าเสมอ เพราะที่นั่นคือที่อยู่ของพ่อและจูสเบียงคี คนที่ปลุกไฟในหัวใจของเขาตั้งแต่ยังเด็ก ผมรู้ว่าพวกเขากำลังดูอยู่ เขาพูดเบาๆ หลังจากชัยชนะครั้งหนึ่งในสนามสปา สนามที่จูสเคยประสบอุบัติเหตุ และที่พ่อเคยบอกว่าอยากเห็นลูกขับให้เฟอร์รารี่สักครั้ง นั่นคือช่วงเวลาที่ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป มีเพียงหัวใจที่เต้นแรงของเด็กชายจากโมนาโค ที่กลายเป็นนักแข่งผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยศรัทธาและความหมาย เลอแคลร์เป็นคนที่เชื่อในเส้นทางมากกว่าจุดหมาย เขารู้ดีว่าแชมป์โลกไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆ แต่เขาไม่เคยหมดศรัทธา ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้อง วันที่เราชนะจะมีค่ามากกว่าทุกชัยชนะในอดีต เขาพูดไว้กับทีมหลังจากพลาดโพเดียมเพียงนิดเดียวในสนามหนึ่งที่ออสเตรีย มันคือคำพูดของผู้นำไม่ใช่แค่ของนักแข่ง และนั่นคือสิ่งที่เฟอร์รารี่ต้องการ คนที่ไม่เพียงขับรถ แต่ขับเคลื่อนทีมทั้งทีมด้วยหัวใจ เมื่อคุณมองเข้าไปในสายตาของเลอแคลร์หลังหมวกกันน็อก คุณจะเห็นประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน แต่มันคือความรัก ความผูกพัน และความเชื่อว่าเฟอร์รารี่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง เขาไม่ได้สัญญาจะชนะในทุกสนาม แต่เขาสัญญาว่าจะสู้ในทุกโค้ง และจนถึงวันนี้เขาก็ยังรักษาคำพูดนั้นไว้เสมอ บางครั้งการเป็นนักแข่งของเฟอร์รารี่ก็เหมือนการเป็นนักรบในสนามที่ไม่เคยเงียบ คุณต้องรับทั้งเสียงเชียร์และเสียงวิจารณ์ คุณต้องอดทนกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เลอแคลร์ก็ไม่เคยปล่อยให้มันทำลายหัวใจของเขา เขาเรียนรู้ที่จะยิ้มในวันที่แพ้ และขอบคุณในวันที่ชนะ เขาเรียนรู้ว่าการเป็นฮีโร่ของเฟอร์รารี่ไม่ได้หมายถึงการคว้าแชมป์เท่านั้น แต่มันหมายถึงการเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนยังเชื่อว่าชัยชนะยังอยู่ข้างหน้า ทุกครั้งที่เขาเข้าเส้นชัย เขามักมองขึ้นไปบนฟ้าเสมอ เพราะที่นั่นคือที่อยู่ของพ่อและจูสเบียงคี คนที่ปลุกไฟในหัวใจของเขาตั้งแต่ยังเด็ก ผมรู้ว่าพวกเขากำลังดูอยู่ เขาพูดเบาๆ หลังจากชัยชนะครั้งหนึ่งในสนามสปา สนามที่จูสเคยประสบอุบัติเหตุ และที่พ่อเคยบอกว่าอยากเห็นลูกขับให้เฟอร์รารี่สักครั้ง นั่นคือช่วงเวลาที่ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป มีเพียงหัวใจที่เต้นแรงของเด็กชายจากโมนาโค ที่กลายเป็นนักแข่งผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยศรัทธาและความหมาย เลอแคลร์เป็นคนที่เชื่อในเส้นทางมากกว่าจุดหมาย เขารู้ดีว่าแชมป์โลกไม่ใช่สิ่งที่จะได้ง่ายๆ แต่เขาไม่เคยหมดศรัทธา ถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้อง วันที่เราชนะจะมีค่ามากกว่าทุกชัยชนะในอดีต เขาพูดไว้กับทีมหลังจากพลาดโพเดียมเพียงนิดเดียวในสนามหนึ่งที่ออสเตรีย มันคือคำพูดของผู้นำไม่ใช่แค่ของนักแข่ง และนั่นคือสิ่งที่เฟอร์รารี่ต้องการ คนที่ไม่เพียงขับรถ แต่ขับเคลื่อนทีมทั้งทีมด้วยหัวใจ เมื่อคุณมองเข้าไปในสายตาของเลอแคลร์หลังหมวกกันน็อก คุณจะเห็นประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน แต่มันคือความรัก ความผูกพัน และความเชื่อว่าเฟอร์รารี่จะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง เขาไม่ได้สัญญาจะชนะในทุกสนาม แต่เขาสัญญาว่าจะสู้ในทุกโค้ง และจนถึงวันนี้เขาก็ยังรักษาคำพูดนั้นไว้เสมอ บางครั้งการเป็นนักแข่งของเฟอร์รารี่ก็เหมือนการเป็นนักรบในสนามที่ไม่เคยเงียบ คุณต้องรับทั้งเสียงเชียร์และเสียงวิจารณ์ คุณต้องอดทนกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เลอแคลร์ก็ไม่เคยปล่อยให้มันทำลายหัวใจของเขา เขาเรียนรู้ที่จะยิ้มในวันที่แพ้ และขอบคุณในวันที่ชนะ เขาเรียนรู้ว่าการเป็นฮีโร่ของเฟอร์รารี่ไม่ได้หมายถึงการคว้าแชมป์เท่านั้น แต่มันหมายถึงการเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนยังเชื่อว่าชัยชนะยังอยู่ข้างหน้า ในโลกของ F1 ที่หมุนด้วยความเร็วระดับ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาคือทุกอย่าง เสี้ยววินาทีสามารถเปลี่ยนอนาคตของนักแข่งได้ทั้งชีวิต แต่สำหรับชาร์ลเลอแคลร์เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สิ่งที่ยั่งยืนกว่าเวลา คือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ฤดูกาล ไม่ว่าจะมีชื่อใหม่ๆก้าวขึ้นมา เขาก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความมุ่งมั่น และความศรัทธาในสีแดงของเฟอร์รารี่ เขาไม่ได้ขับเพียงเพื่อแฟนๆ เขาขับเพื่อทุกคนที่ยังเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าตำนาน ในวันที่เฟอร์รารี่กลับมาชนะอีกครั้ง เสียงเครื่องยนต์จะไม่ใช่เสียงของความเร็ว แต่มันจะเป็นเสียงของประวัติศาสตร์ที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ และในวันนั้นชื่อของชาร์ลเลอแคลร์จะถูกจารึกไว้ในหัวใจของแฟนๆทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในฐานะแชมป์โลก แต่ในฐานะนักแข่งที่ไม่เคยหยุดเชื่อ เพราะสำหรับเขาการได้ขับรถคันสีแดงไม่ใช่เพียงอาชีพ แต่มันคือภารกิจแห่งชีวิต ภารกิจที่เริ่มต้นจากสนามโกคาร์ทเล็กๆ ในโมนาโค เติบโตมาพร้อมน้ำตา แรงศรัทธา และคำสัญญาจะไม่หยุดจนกว่าฝันจะเป็นจริง เด็กหนุ่มคนนั้นวันนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า หัวใจแห่งเฟอร์รารี่ และไม่ว่าอีกกี่ปีต่อจากนี้ ชื่อของชาร์ลเลอแคลร์จะยังคงอยู่คู่กับสีแดงแห่งตำนานเสมอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกกีฬาใน PowerPlay